โหพี่ นี่ตลอดเส้นที่เราเดินมานี่เป็นอุด้งหมดเลยเหรอ
ใช่ก็คืออุด้งทั้งเส้นนี้เลย
โอ้โหอุด้ง street น่าจะอร่อยเนาะ
ใช่
แล้วเราจะเลือกร้านไหนดีอะ
มันก็เยอะไปหมดเลยนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่ว่าร้านไหนที่มันมีรถจอดเยอะๆเนี่ยเราเอาร้านนั้นเลยดีกว่า
โอเคง่าย
<laughs> จะได้ดูแบบ
ถือเป็นร้าน popular
<laughs> แต่จริง
คนกินเยอะใช้ได้เลยทำไมที่นี่เขานิยมอุด้งอ่ะพี่
ใช่เพราะว่าที่นี่นะถือว่าเป็นเมืองที่เป็น1 ใน 3ของเมืองที่ทำอุด้งอร่อยที่สุดเลยที่เมืองมิซุซาวะเนี่ย
อร่อยไม่อร่อยมันต่างกันยังไงพี่
อร่อยไม่อร่อยมันต่างกันที่น้ำกับข้าวเมืองนี้เนี่ยทำข้าวสาลีได้อร่อย
อ๋อ
น้ำดีข้าวดีจบเดี๋ยวเราสั่งอาหารเลยดีกว่า
ครับผม
ที่เราสั่งนะคะก็จะเป็นแบบอุด้งที่เป็นแบบเย็นแล้วก็พิเศษเลยก็คือจะเป็นแบบซอสงานั่นเอง
ซอสงา งั้นเราขอพิสูจน์เส้นกันหน่อยดีกว่าครับว่าพี่อุ้มบอกว่าเส้นเนี่ยสุดยอดของที่นี่จะเป็นยังไงครับ
ใช่แล้วอันนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบเครื่องเคียงที่เราต้องใส่ลงไปให้มันแบบว่ามีกลิ่นและรสชาตินิดนึง
เออ อร่อยมากเลย มันเย็นๆแล้วแบบเขามีสาหร่ายเนี่ยอร่อยมากเลย
อืม เหรอ
แล้วเส้นมันหนืดๆนุ่มมาก
เส้นมันหนึบๆดี เส้นอุด้งที่ดีต้อง
หนึบ
ใช่กัดแล้วแบบไม่ได้ขาดแบบลุยๆหรือว่าเป็นเละๆเขาลวกได้ดีมาก อร่อย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะมาที่จังหวัด gunma แล้วก็แวะมาที่เมืองมิซุซาวะเนี่ยนะคะอย่าลืมมากินนะมิซุซาวะอุด้ง ของดังของดัง
โอ้
อ๋อ
ย
อิ่มแล้วทำบุญเสร็จเรียบร้อยกินอูด้งเสร็จนะคะเดี๋ยวทีนี้นะเราก็จะเที่ยวกันอยู่แต่ในเมืองนี้แหละแต่ว่าจะขยับไปอีกที่หนึ่ง
อิ่มมาก ครับ ถูกต้องไปไหนอะ
ไป Stone Step
Stone Step แปลว่าหินขั้นบันได
อาจจะถูกใกล้ละใกล้ละใกล้ละใช่
ไกลหรอ หินขั้น
บันไดหิน
หินเป็นจุดๆ
ก็คือตรงนี้นะคะเป็นอีกที่หนึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอิกาโฮเลยนะมันเป็นถนนที่เขาเรียกว่า Stone Step
Stone Step
แต่จะเป็นยังไงนั้นขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปกันเลย
ไปดูกัน
เพื่อนๆ
ลุย
ขึ้นรถ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ถนนที่เขาเรียกว่า Stone Step แล้ว หรือว่าคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอิชิดังไกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นล้อเล่นตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าอิชิดังไกจริงๆนะคะตามภาษาของคนญี่ปุ่นเลยตรงนี้นะก็จะเป็นบันไดทั้งหมดเลยเห็นป่ะมันจะเป็น
อีชิดังไก
step step ไปตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบนตรงนู้น
ยาว
ก็จะมีทั้งหมด 365 ขั้นด้วยกันดู แล้วก็สองข้างทางเนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็นพวกร้านขายขนม เป็นที่พักต่างๆ เป็นออนเซ็นอย่างเงี้ยนะคะ มีให้บริการไปตลอดเส้นเลยตรงนู้น เพื่อนๆที่มาเดินเล่นนะ ก็จะสามารถที่จะแวะซื้อขนม แวะเดินเล่นถ่ายรูปอะไรได้ตลอดทางเลย
เยอะแยะมากมายนี่ก็คือถนนที่พี่อุ้มบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอิกาโฮเลยครับ
ใช่แล้ว ก็คือถ้าเกิดว่าใครมาในแถบบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมาเดินเล่นตรงนี้มาถ่ายรูปกัน
สวยมาก
ใช่ไหม
ผมอยากเดินไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
ไหนๆเรามาแล้วเราก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปดูเนาะ ไป
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงประมาณสักครึ่งทางได้แล้วเนาะสองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นพวกร้านกาแฟ ร้านขายขนมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นจุดสำคัญที่เขาอยากจะให้ดูเนี่ยอันที่ว่านดูอยู่เนี่ยอันนี้เห็นไหม
อะไรอ่ะ
เพื่อนๆจะเห็นมันจะเป็นเหมือนกับธารน้ำไหลแล้วเขาก็จะทำเป็นกระจกใสๆให้เราเห็นเลย อันนี้เนี่ยเขาก็จะทำให้เห็นว่ามันเป็นเหมือนกับธารน้ำตกที่ไหลลงมาจากภูเขาจริงๆ ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าโคมาคุจิ
อ๋อนี่คือเขาก็เจาะไว้ให้เราดูว่ามันไหลมาจากข้างบนแล้วอันเนี้ยสร้างครอบ
ใช่ใช่อันนี้เป็นของจริงใช่แล้ว แต่ว่าเรามองอย่างเงี้ยนะเราจะมองไม่เห็นสีของมัน
อืม
ความแตกต่างของน้ำแร่ในเมืองอิกาโฮที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆเนี่ยมาดูตรงนี้นี่ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นจุดแช่เท้าที่สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยอยากจะมาลองแช่เนี่ยก็สามารถที่จะใช้บริการได้
อ่าฮะ
แต่ว่าที่สำคัญเลยที่อุ้มอยากให้ดูเนี่ยมันคือตรงนี้สีของน้ำแร่ของที่เมืองอิกาโฮเนี่ยนะคะมันจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆกับสีทองใช่น้ำแร่แบบนี้นะมันจะมีแร่ธาตุเยอะมาก
อ๋อ สีทอง อืม
มันหายากแต่ว่าในเมืองอิกาโฮเนี่ยมี
มี
ป้าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอตาน้ำอยู่ข้างบน
ครับ
เป็นไงถ่ายรูปได้เยอะเปล่า
อ่า นี่ไงนี่ไงอันเนี้ยมีตลอดทางเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นรูป12นักษัตริย์ไง
อ่าฮะ
ถ่ายมาได้ครบยังอะ
ยังไม่ครบเลยพี่
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องมีแผ่นตัว12นักษัตริย์นี้อยู่บริเวณ Stone Step นี้ด้วย
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าน่าเราได้ว่ามันหมายถึงเรื่องนี้อ่ะ
ก็คือแต่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงบริเวณ Stone Step เนี่ยนะคะจะเป็นที่พักพวกแหล่งออนเซ็นอย่างเงี้ยเยอะมากเลยตรงนี้เดี๋ยวตลอดบริเวณเส้นนี้เลยแล้วก็จะมีโรงแรมในเครือที่ชื่อว่าโอยะนะเป็นโรงแรมที่เขาแบบมีหลายๆโรงแรมตั้งอยู่บริเวณนี้จะมีทั้งหมด12โรงแรมที่เขาจะเอาชื่อของ12นักษัตริย์เนี่ยตั้งเป็นชื่อของโรงแรม
อ่าฮะ อ๋อก็เลยเป็นบอกว่าตำแหน่งเนี้ยอยู่โรงแรมอะไรอยู่ว่างั้น
ใช่ใช่ก็คือแบบจะได้ไม่สับสนแล้วก็มีสัญลักษณ์ของตัวเองด้วย
ครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูว่ามีครบเปล่า
เออ
ป่ะ
เผื่อจะถ่ายให้ครบเลย เฮ้ยอันนี้พี่ชอบ
อะไรอ่ะ
อันนี้พี่ชอบออนเซ็นมันจู
ออนเซ็นมันจู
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 ที่นี่นะเป็นออนเซ็นมันจูแห่งแรกของแบบพวกญี่ปุ่นเลย
อ๋อเหรอที่อิกาโฮเนี่ย
ใช่แล้ว ใช่แล้วปกติที่เรากินจะเป็นสีเหลืองถูกป่ะแต่อันนี้เป็นสีน้ำตาลเขาทำสีให้มันเลียนแบบกับสีของน้ำแร่ที่เมืองอิกาโฮเนี่ยแหละ
ครับ อืม อ๋อเพราะนั้นแรกอิกาโฮสีทองน้ำตาล
ใช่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 ไปกินกันไหมเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเคกินกันลองดู ไฮ
ไป
ขอโทษ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ออนเซ็นมันจ
ออนเซ็นมันจู
ู กินได้ไหมいただきますはいเอากินเลย
อิตาดากิมัสลูกตรงกลางเฮ้ยอุ่นๆด้วย
いただきます
อิตาดากิมัส
โห นี่เขาได้เป็น
Best sweet
2012 ด้วย
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับ
งาม
อืม อร่อยมาก
ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง มาเที่ยวเราซื้อมาเป็นของฝากได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าร้านเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นศาลเจ้าพอดีเลยเนี่ยอีกนิดเดียวก็ถึงศาลเจ้าแล้ว
เพราะฉะนั้นซื้อไปฝากพ่อแม่เนาะ
แต่เราไม่ซื้อฝากเนาะเรากินเลย
ใช่อร่อยมากเลยอ่ะ
ลุงขอกินนะ
<laughs>
<laughs> ตลกจริง
พี่อุ้มไม่จ่ายเงินเขาครับ โหนี่หรอ
ใช่แล้ว นี่พี่พาจนเดินตั้งแต่ตรง Stone Step นะคะ เดินบันไดขึ้นมาเรื่อยๆ กินมันจู อะไรมาเรื่อยๆเลยจนถึงตรงนี้นะ เป็นสุดทางเลย ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเจอกับตาน้ำแร่ของเมืองอิกาโฮเขาเลย
อ่ะฮะ
สวยดีนะอันเนี้ย
มันก็ผุดออกมาจากตรงนี้เหรอครับ
น้ำใสมากใช่ มันก็ผุดออกมาจากตรงนี้เลย ตรงนี้เขาเรียกว่าแบบตาน้ำแร่เลย คือลึกลงไปตรงเนี้ยคือเป็นต้นกำเนิดของมันเลย
ต้นกำเนิดน้ำแร่ของเมืองนี้
ใช่แล้ว พี่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะ เรากลับโรงแรมแล้วก็ไปแช่น้ำแร่สบายๆกันดีกว่า
ไปไหม
เอาปะ
หนาวมากเลยปากเบี้ยวเนี่ย
ป่ะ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 